ปีติสุข หรือเป็นอารมณ์ เครียดแค้น อารมณ์ เฉยๆ เนี่ยอารมณ์ทั้งหลายแหล่เหล่านี้มันก็เป็นจิตตสังขาร มันเป็นเพียงอาการของจิต ความคิดนึกของเราก็เป็นอาการของจิต เนี่ยที่หลวงพี่กำลังพูดอยู่เนี่ย นี่ก็เป็นความคิด บางทีหลวงพี่พูดว่า หลวงพี่พูด พูดให้พวกเราฟังว่า จิตของพวกเราอุปมาเหมือนกับแก้วใสๆ เมื่อเราเปิดไฟส่องสว่างมาทางแก้วนี้ แก้วมันก็มันก็ สว่างไปกับแสงนั้น จริงๆแก้วไม่ได้ไม่ได้สว่างนะ แก้วมันเป็นเพียง ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันกลืนไปกับความสว่างนั้น แต่เวลาเวลาเราส่องเอาความมืดเข้ามา ผ่านแก้ว แก้วนั้นมันไม่ได้มืดนะ แต่แก้วนั้นมันกลืนไปกับความมืดตรงนั้นนะ มันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลย มันใสอย่างนั้นนะเนี่ยพอหลวงพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บพวกเราก็นึกภาพตาม เนี่ยรู้สึกตัวไหม นี่คือการนึก นี่ก็เป็นจิตตสังขาร เนี่ยพอหลวงพี่พูดอะไรพวกเราก็คิดตามทำความเข้าใจเนี่ย